หน้านิวโปรเฟียต้องบอกว่าภายในคล้ายบัสจริงๆนะ Isuzu FRR 210นะครับรถห้าง สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับเดี๋ยววันนี้พามาเที่ยวที่อู่ช่างโจ้นะครับผมพอดีว่ามีคนอยากดูรถทีมแข่งนะครับที่ว่าเป็น S700 แปลงหน้านิวโปรเฟียนะครับแล้วก็ใส่กระจกนอกอ่ะเป็นกระจกสแกนเนียนะครับ เดี๋ยวนี้ก็พามาดูกันนะครับว่าความคืบหน้าเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะแล้วก็รถหลานเจมวัวเหาะอีกแล้วก็รถคันนี้ครับคันนี้ก็ของรถพี่เอ๊ะนะครับ พี่เอ๊ะเฮียจอตลาดใหม่ชลบุรี เนี่ยก็จะเป็น Isuzu 210นะครับทำช่วงล่างจากพี่น้อยมา โอเคเดี๋ยวมาดู โปรเฟียก่อนครับ อ้าวนี่คือรถทีมแข่งนะครับที่ว่าเป็นหน้านิวโปรเฟีย ที่หลายคนอยากชมนะครับคันนี้เลยฮะ นี่หน้านิวโปรเฟียนะ ก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ย ค่อนข้าง สมบูรณ์แล้วครับ มาดูภายในคร่าวๆนะครับต้องบอกว่าภายในคล้ายบัสจริงๆนะ นี่เลยครับ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จอันนี้ เดี๋ยวข้าวก่อนนะสีก็จะเป็นสีบอลกากเพชรนะครับ สีบอลกาก นี่มาดูตรงผ่าท้ายกันครับสะพานที่ว่านำรถแข่งขึ้นและลงนะครับนี่เลย กระบอกไฮดรอลิกครับผม แกนยาวเลยกระบอก นี่ตรงพื้นนี่ก็เหมือนพวกถาดสไลด์เลยนะ เนี่ยครับ เหมือนถาดสไลด์มากเลย อันนี้น่าจะเพิ่มการยึดเกาะนะครับ ให้มัน ให้ล้อมันจิก กับ ตัวพื้นได้นะครับเพื่อที่จะมันได้ไม่ลื่นนะ เนี่ยครับ ขึ้นได้ป่าวะ นี่เลยครับ ดูพื้นครับผม นี่ประมาณนี้ฮะใกล้แล้วใกล้แล้ว ตรงนี้ก็เปิดได้เหมือนรถบัสเลยนะ เนี่ยตรงซุ้มล้อเนี่ย ช่วงล่างก็เป็นถุงลมนะครับ นี่ครอบดุม aero cover กระทะล้อชุบ ช่วงล่างหน้าแหนบ นี่กระจังหน้านิวครับผม ตัวกระจกนี่ก็เป็นกระจกตรงแกนเนียนะ เนี่ยครับ สวยๆเลย อันนี้ก็รถบางลำนะครับก็ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้ชมคลิปกันแล้วครับ อันนี้ก็ Isuzu 360นะครับ FYS 360เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย นี่อันนี้ก็จะเป็น Dominator นะครับ กี่แรงวันนี้สวยงามเลยเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนคันนี้ติดเครื่องอยู่ นี่คันนี้ก็ Isuzu FRR 210นะครับรถห้าง รถใหม่ป้ายแดงบ้านเราเลยครับ นี่รถพี่เอะนะฮะพี่เอะเฮียจอตลาดใหม่ชลบุรี ก็คือเขานำมาไว้วิ่งงานของตัวเองนะครับเพราะว่าทีแรกเนี่ยเขาใช้6ล้ออยู่ แล้วทีนี้เนี่ย6ล้อดูขึ้นรูปเลยครับนี่ต้องบอกว่า6ล้อเนี่ยตอนนี้รับภาระหนักอยู่นะครับเพราะว่าคือ ของเขาเยอะไงของเขาเยอะนะแล้ว6ล้อคือแบบใส่เต็มที่แล้วครับ เต็มพิกัดแล้วอะนะ คือดูครับผมไปเหมือนตึกเลยนะเหมือนมาทุกตึกไปด้วยอะ คือของเยอะมากครับแล้วทีเนี้ย เขาเลยต้องมาออก10ล้อแคะนะครับ จึงต้องทำรถ10ล้อแคะคันใหม่นะเพื่อเอามาใช้ในงานของตัวเอง ซึ่ง ก็จะเลือกใช้ช่วงล่างจากอู่ช่างน้อย10ล้อซิ่งนะครับแล้วก็ตัวกระบะเนี่ยกระบะจากอู่ช่างโจ้บ้านโป่งนะ ช่วงล่างก็จะเต็มเลยครับ เบรกสี่ถังเรียงครับผม นี่ก็จะเป็นระบบเบรกสี่ถังเรียงแล้วก็หม้อลม ยิงเบรก2ใบนะครับ2ลูก นี่2หัวยิงครับผมนะ ยิงล้อหน้าล้อหลังนะ ลูกใหญ่เลยครับ ลูกเริ่มเทิมเลย มาดูคัสซีครับ คัสซีนี่ก็ทำแล้วครับ นี่ คัสซี2ชั้นนะ แล้วก็มีดามบนอีกเนี่ย ซับบนอีกชั้นหนึ่ง เพลาเดียวครับ รถเน้นวิ่งงานหลังถนนนะไม่ได้วิ่ง ทางวิลุยนะ เพลาเดียวก็เหลือแหล่แล้วครับ วิ่งแค่ทางดำ นี่แผ่นเตญี่ปุ่นช่วงล่างก็เป็นของฮีโน่นะฮีโน่หน้าหลังเลย body อีซูแต่ว่าช่วงล่างฮีโน่ครับ โช้คกระสับหลังคู่หนึ่งนะครับโช้คกระสับ นี่โช้คกระซียาว7เมตรยาวๆเลย ล้อใบนอกนะครับก็จะเป็นล้อมิเนียมส่วนด้านในก็จะเป็นกระทะล้อเหล็ก นี่ ยางก็จะเป็นยางไซส์275/70ขอบ 19.5 นะครับเป็นยาง GT นี่11เส้นเลยยางอะไรเส้นหนึ่ง นี่ยาง265นี่เลยครับ สวยๆเลยนะต้องบอกว่านานๆทีครับที่ว่าเราจะเจอ Isuzu 210ทำ10ล้อแคะนะครับที่ว่าเป็นรถป้ายแดงนะ ปกติเราจะเห็นฮีโน่เนี่ยส่วนใหญ่เลยครับ เห็นฮีโน่ก็ส่วนใจเลยนะต้องบอกงี้นะ อีซูนี่นานๆเจอทีครับตัวใหม่ที่ว่าเอามาทำ10ล้อแคะนะ อย่างมากเจอแค่8ล้อนะครับสวยเลย ทรงดีมากครับสังเกตดูนะหัวเก๋งอะมองรู้สึกว่ามันจะสูงกว่าเดิมด้วยความที่ว่าช่วงล่างมันเปลี่ยนใหม่ด้วยแหละ เพราะว่าช่วงล่างมันเปลี่ยนเป็นดุมแปดน็อตด้วยครับ เนี่ยดุม8น็อตแล้วก็ล้อหน้าก็เป็นล้อ19ครับล้อขอบ19นะ กระทะล้อขอบ 19.5 นะครับยางก็265/70ขอบ 19.5 ก็เป็นยาง GT เหมือนกัน ข้างหน้านี่ก็เสริมกันโคลงนะครับ กันโคลงหน้าเนี่ย แล้วก็น่าจะจัดแหนบแล้วอันนี้เพิ่มแหนบแล้วครับ เซ็ตแหนบใหม่เรียบร้อย นี่ลองเบรกดิ นี่ นี่ไฟท้ายเดิม นี่เลยครับ ชุดกระเช้าสีน้ำเงินซึ่งตัวกระบะนะครับตัวกระบะนี่ก็ จะทำเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวขา กระเช้านี่ก็เลยทำเป็นสีน้ำเงินเลยครับให้มันเข้ากับกระบะประมาณนั้น ดูฝั่งซ้ายหน่อยดิ ฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ประตูโรบอคอปนะผมว่าหล่อเลยนะ เนี่ยครับ หล่อนะถ้าประตูโรบอคอปอะ สวยเลยแหละ เนี่ยครับ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเราได้มาใช่ไหม เราจะปิดไอตัวกระจกก็เถอะแต่ว่าด้วยความที่ว่าไอตรงเบ้าครับไอตรงขอบกระจกอ่ะมันจะเป็นเบ้าๆมันจะเป็นหลุมๆอยู่อ่ะนั่นแหละครับมันก็ดูสวยนะถ้าเกิดว่าเป็นประตูโรบอคอปอ่ะ สวยไปอีกแบบครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้หายากหรือเปล่านะ แต่ว่ามันดูสูงกว่าเดิมอย่างชัดเจนเลยครับทีแรกมันยังไม่สูงขนาดนี้นะครับตอนที่ว่ายังเป็นล้อ 17.5 อยู่อ่ะ มันยังเตี้ยกว่านี้โขอันนี้มองมันสูงขึ้นมาค่อนข้าง พอสมควรเลยแหละ อันเนี้ย แล้วก็คันนี้ครับ คันนี้โดนอะไรวะเนี่ย210ป่ะเหมือนใช่เลย 4 210ครับผม4625ช่วงท้าย837อันนี้ก็ เป็นตู้เปียกนะครับตู้เปียกจากอู่เบิ้มนะอู่เบิ้ม8 ริ้ว อันนี้ก็มาตกแต่งที่อู่พี่โจ้นะครับ เนี่ย มียื่นย้ำกันชนหน้านะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นพวกพาร์ทโครเมียมทั้งหลายนะแล้วก็เลี่ยมชายซุ้มล้อครับผม ขากระจกซ้ายขวาครับแล้วก็ บังแดดนะครับเป็นแก้บังแดด งาน หุ้มเคปล่านะครับ เนี่ย สวยๆเลยแล้วก็จะมีชุดกระเช้าทางลมของนาเล็กด้วย นี่ โอ้โหสวยมาก ล้อมิเนียมลายเทพด้วยครับแล้วก็ครอบดุมช่างดีรูปดาวครอบดุมแบบเต็มใบเลยครับ นี่ ยางก็จะเป็นยางไซส์เดิมโรงงานครับผม 9.5 ขอบ 17.5 ยางมิชลิน อ๋อ นี่ MY 22 ตัวนี้ MY 22 รถป้ายแดงเลยเนี่ย ป้ายแดงเลยเนี่ย เนี่ยครับ สีขาวๆคลีนๆเลยครับ สวดทรงเห็นไหมหล่อเลยนะขาวๆคลีนๆสีขาวนี่มันตัดกับพวกของแต่งโครเมียมแล้วก็ ไอตัวแก๊ปหน้านี่ได้ดีจริงๆครับผมได้ดีมากเลยนะสียังสวยเลยสีขาว โคตรคลีนเลยครับนี่ครับลองดูแบบมุมมองแบบห่างๆหน่อยอ่ะประมาณนี้ต้องบอกว่าทรงดีมากเลยครับ ถ้าเป็นกระบะคอกก็สวยนะสีขาวอย่างเงี้ย นี่ เซ็ตเบรกช่วงล่างพร้อมเลยครับ ช่วงล่างก็จะมีกันโคลงหน้าหลังนะครับ กันโคลงหน้าหลัง กระเช้าถังลมเบรก แล้วก็ถังลม4ใบนะครับ ล้อลายเทพหน้าหลังนี่ กันโคลงท้ายพร้อมโช้คครับ เซ็ตช่วงล่างมาเรียบร้อยเลยนะ นี่ พื้นเลดด้วย รางหล่อ โอ้ เหล็กรางหล่อเนี่ย เป็นรางหล่อหมดเลยนี่ ทุกเส้นเลยไหมเนี่ย อันนี้ก็บางคนซุ้มล้อเลดครับ บางคนซุ้มล้อเลด เนี่ยรางหล่อหมดเลยเนี่ย รางหล่อหมดเลยครับผมตัวโครงเนี่ยครับ นี่ สวยๆเลยนะ โอเคครับประมาณนี้ฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็รอชมคันนี้กันนะครับ นะอีซูซุ10ล้อเตี้ยนะครับ210นานๆเจอทีครับ รอชมครับผมหล่อแน่นอนนะคันนี้ เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ